ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ข้อมูลผู้จัดทำ กระผมนายพฤกษ์ไพบูลย์ ขันธุแสง เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2538 อายุ 27 ปี ปัจจุบันตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนคำม่วง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย สอนในรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สอนในรายวิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สอนในรายวิชาพละศึกษาเพิ่มเติม ห้องเรียนพิเศษทางด้านกีฬา รายวิชาศิลปะการต่อสู้ ด้านงานส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ เป็นคุณครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/6 จัดกิจกรรมโฮมรูมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/6 เข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมการเรียนรู้ทางวิชาการ PLC จัดทำแผนการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ และฝึกซ้อมนักกีฬาชมรมศิลปะการต่อสู้หลังเลิกเรียน ด้านงานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. งานอาคารสถานที่ 2. งานอนามัยและพยาบาล 3. งานกิจการน้ำดื่ม 4. งานรักษาความปลอดภัย และ 5. งานนักเรียนสารวัตร ด้านงานตอบสนองนโยบายจุดเน้น ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยการคัดกรองผู้เรียนอย่างเป็นระบบ จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สืบสานตำนานมวยไทย และการพัฒนาระบบการจัดการข้อมูลผู้เรียน ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่อง การพัฒนาผลลัพธ์ของผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/6 ในการแก้ไขปัญหาทะเลาะวิวาทในสถานศึกษา โดยปรับประยุกต์ใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา จากสภาพปัญหา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/6 มีเหตุทะเลาะวิวาทกันบ่อยครั้ง ทำให้บรรยากาศในชั้นเรียนผู้เรียนเรียนอย่างไม่มีความสุข และหลายคนขอย้ายออกจากชั้นเรียน ครูที่ปรึกษาเลยเล็งเห็นความสำคัญของประเด็นปัญหานี้ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน วิธีดำเนินการให้บรรลุผล ได้มีการใช้รูปแบบ PDCA ในการดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 1. การรู้จักผู้เรียนรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลมาทำการวางแผนศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมของผู้เรียน 2. การคัดกรองผู้เรียน เมื่อรู้ข้อมูลรายบุคคลของผู้เรียนแล้ว จึงนำนักเรียนมาจัดแบ่งกลุ่มเป็น 4 กลุ่มดังต่อไปนี้ 1. กลุ่มปกติ 2. กลุ่มเสี่ยง 3. กลุ่มมีปัญหา 4. กลุ่มพิเศษ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนานักเรียนที่มีศักยภาพพิเศษ 3. การป้องกันและการแก้ไขปัญหา ครูที่ปรึกษาได้มีการให้คำปรึกษาเบื้องต้น และจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทในชั้นเรียน เช่น กิจกรรมการพัฒนาห้องเรียนด้วยการทาสีห้องเรียนใหม่ กิจกรรมลอกคลองน้ำด้านหน้าห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีกิจกรรมปฏิบัติร่วมกัน เพื่อให้เกิดความรักใคร่สามัคคีในหมู่คณะ 4. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ได้จัดให้มีการประชุมผู้ปกครอง และการเยี่ยมบ้าน ภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อเป็นการสะท้อนถึงปัญหาผู้เรียน ให้ผู้ปกครองได้รับทราบ เพื่อหาแนวทางร่วมกันในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ครูที่ปรึกษายังได้นำข้อมูลที่ได้มาผ่านกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น พบว่าเมื่อดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนแล้ว นักเรียนกว่า80%มีพฤติกรรมการทะเลาะวิวาทน้อยลง และมีคะแนนพฤติกรรมมากขึ้น 5. การส่งต่อ ได้ส่งต่อนักเรียนที่มีพฤติกรรมทะเลาะวิวาทอย่างร้ายแรง และไม่สามารถลดพฤติกรรมการทะเลาะวิวาทได้ ส่งต่อให้หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้พิจารณาหาแนวทางในการช่วยเหลือ ผู้ประเมินขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ที่ได้สละเวลามาร่วมการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ